ดูไม่ทันสมัยและจะทำให้เครื่องประดับของเราเนี่ยดูเก่าดูหมองไปด้วย ห้า สัญญาณเตือนที่ทำให้เครื่องประดับของคุณดูเก่าและดูไม่หรูหรา หนึ่ง ตัวเรือนซีดหมองนะคะ แหวนเพชรที่มีการใช้งานมานาน บางครั้งตัวเรือนก็จะมีความซีดหมองลงได้นะคะ ซึ่งเกิดจากการใช้งาน เพราะว่าตัวเรือนเนี่ยเวลาเราใช้ไปนานๆ ก็จะมีการสัมผัสกับสารเคมี เช่นการล้างมือนะคะ อาจจะโดนสบู่ แชมพู หรือว่าอาจจะโดนโลชั่น หรือว่าอาจจะโดนพวกน้ำยาทำความสะอาดต่างๆ หรือว่าจะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ ก็ทำให้สีของโลหะของเราเนี่ยสามารถซีดหรือหมองลง โดยเฉพาะหลายๆคนที่มีการล้างมือบ่อย ก็อาจจะทำให้ตัวเรือนโลหะของคุณเนี่ยมีความซีดหมองลงได้เร็วกว่าปกติค่ะ สอง เพชรที่ใส่มานานๆเนี่ยไม่ระยิบระยับเหมือนวันที่เราซื้อมาใหม่ๆ หรือว่าตอนที่เราซื้อออกจากร้านใหม่ๆใช่ไหมคะ จะมีความระยิบระยับของเพชรมากเลย แต่ใส่ใส่ไปเนี่ยก็ไม่ระยิบระยับแล้ว ซึ่งเกิดจากการที่คราบสกปรกเข้าไปเกาะอยู่ตามใต้ของก้นเพชรนะคะ แล้วก็ในตัวเรือนในซอกตัวเรือนต่างๆ ทำให้เพชรเนี่ยไม่สามารถสะท้อนประกายแสงจากไฟหรือว่าแสงอาทิตย์ได้เต็มที่เนี่ยทำให้ไม่ระยิบระยับอย่างที่ควร สาม แบบดูโบราณเกินไป จะมีแหวนบางแบบนะคะ ที่ใส่แล้วจะดูโบราณเกินไป ในเมื่อแบบบางแบบที่เป็นลักษณะสไตล์ย้อนยุคเนี่ย บางครั้งเมื่อเราเอามาใช้ในการแต่งตัวในชีวิตประจำวัน อาจจะไปทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีอาจจะไม่เข้ากับชุดที่เราใส่เนี่ย ก็จะทำให้แบบเนี่ยดูไม่ทันสมัยแล้วก็ดูโบราณนั่นเองค่ะ แล้วก็จะทำให้เครื่องประดับของเราเนี่ยดูเก่าดูหมองไปด้วย และดูไม่หรูหรานะคะ วิธีการที่เราอยากจะให้แหวนของเราดูหรูหราก็คือพยายามเลือกแหวนนะคะ ที่มีลักษณะของดีไซน์ที่เป็นคลาสสิกนะคะ หรือลักษณะเป็นแบบเรียบที่สามารถใส่ได้ตลอดนะคะ แบบนี้ก็จะทำให้อายุการใช้งานและแบบของเราเนี่ยทันสมัยอยู่ตลอดนั่นเอง ตัวเรือนชำรุดแล้วไม่ได้สังเกตนะคะ บางครั้งแหวนที่เราใส่ไปนานๆ ตัวเรือนเขาจะมีการสึกหรือมีการชำรุดค่ะ เช่นตัวหนามเตยต่างๆ อาจจะมีการอ้า อาจจะมีการงอ หรืออาจจะมีการหักได้นะคะ ซึ่งในลักษณะตัวเรือนที่มีลักษณะการชำรุดแบบนี้เราต้องคอยสังเกตแหวนของเรานะคะ ถ้ามีสัญญาณบ่งบอกว่าจะเริ่มมีการชำรุดเมื่อไหร่ก็ให้นำไปที่ร้านนะคะ อาจจะเป็นการเช็คเครื่องประดับประจำปี เพื่อที่ทำให้เราสามารถรู้ได้ว่าตอนนี้แหวนของเราเนี่ยมีตัวเรือนชำรุดตรงไหนที่เรายังไม่ทราบหรือเปล่า เพื่อจะได้แก้ไขได้ทัน และก็เพชรของเราก็จะไม่หลุดหายนั่นเองค่ะ ห้า พลอยมีรอยบิ่นแตกค่ะ บางครั้งแหวนบางวงที่เราใช้งานมานานๆ เมื่อเวลาใส่เนี่ยแล้วก็ไปแทกกระแทกโดนตรงนั้นตรงนี้หรืออาจจะตกโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ การกระแทกแรงๆเนี่ยจะทำให้พลอยเนี่ยอาจจะมีรอยบิ่นแตกได้นะคะ ถ้าเกิดว่าพลอยของเราเนี่ยมีรอยบิ่นแตกเนี่ยก็สามารถเอาเข้าไปให้ร้านที่มีผู้เชี่ยวชาญอยู่นะคะ ให้เขาช่วยดูให้ว่าแหวนวงเนี้ยมีรอยไหมแตกตรงไหนไหมแล้วก็สามารถแก้ไขได้ยังไงบ้างนะคะ แหวนบางวงถ้ามีรอยบิ่นแตกที่ขึ้นด้านหน้านะคะ หรืออาจจะมีขึ้นนิดหน่อย และยังสามารถพอจะเจียระไนออกได้ หรือว่ามีการขัดหน้าได้ ช่างเขาก็จะสามารถขัดหน้าให้ได้นะคะ ก็จะทำให้แหวนของเราเนี่ยกลับมาสวยแล้วก็ดูใหม่แล้วก็ดูหรูเหมือนเดิมค่ะ แต่ถ้าบางวงที่มีรอยแตกรอยบิ่นลึกเข้าไปในเนื้อเนี่ยก็อาจจะต้องปรึกษากับช่างนะคะ หรือว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้านอัญมณีว่าเม็ดเนี้ยจะสามารถทำยังไงได้บ้าง อาจจะเอาไปเจียระไนใหม่หรือว่าอาจจะทำยังไงได้นะคะ เพราะบางครั้งรอยร้าวข้างในเนี่ยอาจจะทำให้พลอยอาจจะแตกเป็นสองส่วนเลยก็ได้ค่ะ ถ้าใครชอบทริคดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามเราไว้นะคะ